ครับมื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งผักหนามครับสุดยอดผักหนามอีหลี นี่ครับความยาวเบิ่งเอารถ เป็นเม็ดครับ โอ้อัวเลยครับเผียล่ำมัน ซ้ำโปมือผมเลย อันนี้ก็กำลังขึ้นครับนี่ซุ่มนี่ นี่ครับผู้ใดมากินผักหนามนี่คันเจอซุ่มนี้เข้าไปเนี่ยอู้ติดใจเลยครับเบิ่งครับอวบๆเลยครับนี่ นี่ อันนี้ก็กำลังจะขึ้นอีกนี่ยอดใหม่ๆเลยนี่เนี่ยกำลัง พี ขึ้นมาแล้ว นี่ก็สามสี่ยอดครับนี่ ต้นนี้นี่ครับสามแล้วนี่ กับต้นนี้ต้นใหญ่ๆยาวๆนี่ พูดนะ ขันบ้านเฮาเนาะครับบ้านเฮาสิประมาณนี้ เนี่ยที่เพิ่นเอามาขาย เนี่ย ซ้ำนี่ซ้ำนิ้วก้อยซ้ำเอียงไปนี่ แต่ว่าอันนี้เบิ้งนะครับ อันนี้สิพี่บัดนี้ครับ ยังก็ปูมืออยู่ครับ เพีย คือว่าเอาไปกินล่ำเดียว หรือสองล่ำกับพ่อครับบ่ต้องใส่หลาย อ่าคลิปนี้ ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับเจอกันไหมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาเบิ้งนี่นี่ วนเวียนไปกับบอนหวานคือเก่าแล้วครับนี่ต้นบอนนี่ก็ว่าธรรมดาเด้ครับนี่ คุณนะครับ เบิ่งความใหญ่ เจอกันครับ คลิปหน้าก่อน เดี๋ยวสูงมากเลยคุณนะ